สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับออฟฟี่นะครับในช่วง PR พาเมาส์ครับรายการที่พาคุณผู้ชมไปเปิดตาได้เห็นค้นหาคำตอบที่คุณอยากรู้นะครับจากเหล่าดาราและเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังครับโดยหลายคนอาจจะสงสัยว่าวันนี้นะครับออฟฟี่จะพาคุณผู้ชมมาที่งานไหนนะครับและออฟก็พาคุณผู้ชมมางาน gala dinner นะครับกับละครเวทีเรยา เดอะมิวสิคัลนะครับซึ่งได้นางเอกสาวสุดฮอตนะครับอย่างชมพู่เอรียาเอฮาเกตนะครับมาร่วมแสดงในครั้งนี้บรรยากาศในงานครั้งนี้จะมีใครตบเท้าเข้าเดินพรมแดงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่กับพี่นุ่นวรนุชนะครับจะเข้าไปดูละครเวทีเรยาเดอะมิวสิคัลแล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงวันนี้พี่นุ่นมาเชียร์ใครเป็นพิเศษครับ
มาเชียร์ย่าค่ะชมพู่ค่ะ
อืม อ๋อแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าชมพู่ได้เล่นละครเวทีรู้สึกเป็นเรื่องแรกด้วยครับพี่นุ่น
ใช่ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ
ก็นุ่นเชื่อว่าทุกคนนะคะ ก็
อืม
พอที่มาก็มาเป็นกำลังใจให้ชมพู่แล้วก็ทุกๆคนด้วยค่ะ
ครับ
กับนักแสดงที่มาร่วมเล่นเรยา
อืม
เดอะมิวสิคัลค่ะ
วันนี้พี่นุ่นอยากจะเห็นฉากอะไรเป็นสำคัญไหมครับในละครเวทีเรื่องนี้
เดี๋ยวต้องรอดูค่ะรอดู
เออ อยากจะฝากอะไรไหมครับถึงพี่ชมพู่ที่กำลังจะขึ้นแสดงให้เราชม
ก็ ยินดีด้วยกับงานใหม่งานนี้นะคะก็เชื่อว่าก็จะต้องประสบความสำเร็จ
ครับ อืม
เพราะว่าชมพู่ทำอะไรแล้วเขาก็มีความตั้งใจ
ครับ
ก็ขอให้งานนี้ก็เป็นงานที่ประสบความสำเร็จมากๆค่ะ
อืม ครับ เอาวันนี้ขอบคุณพี่นุ่นมากๆนะครับที่มาเป็นเกียรติให้กับรายการเรานะครับเดี๋ยวให้พี่นุ่นขึ้นไปดูละครเวทีกันดีกว่าครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แบบว่ามิวไม่มาแบบว่าข้ามมาดูละครเวทีอ้าวไม่ใช่
เออ วันนี้ไม่ได้มาเป็นกลอนค่ะวันนี้เป็นแบบคนปกตินะ
ครับ เออวันนี้แบบว่าอยากเห็นอะไรในละครเวทีเรยาหรือมิวสิคัลไหมครับ
ค่ะก็แน่นอนค่ะก็อยากเห็นพี่ชมพู่แบบว่าอยากรู้ว่าพี่ชมพู่เล่นละครเวทีเป็นยังไงบ้างจะได้แบบว่าเก็บแบบว่าเทคนิคแล้วก็ประสบการณ์อะไรไปใช้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วน้องมิวว่าแบบคาดหวังอะไรบ้างครับกับละครเวทีเรื่องนี้ว่าจะสนุกสนานอะไรอย่างนี้ไหมครับสำหรับเรารู้สึก
ก็จากเรื่องเรยาในดอกส้มสีทองเนี่ยก็คงกระแสแบบว่า
แซ่บเวอร์แล้ว
แซ่บมากแล้วก็แบบว่าในนี้ก็คงจะแซ่บกว่าเพราะว่าต้องร้องเพลงแล้วแบบทุกคนก็แบบพลังเสียงก็ต้องแบบ
อืม ครับ เออ
perfect มากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะก็หวังว่าจะสนุกมากๆแน่นอน
อย่างละครเวทีเรยาเนี่ยเขาแบบว่าจากละครแล้วก็มาทำเป็นละครเวทีแล้วน้องมิวอยากจะเห็นละครเวทีเรื่องไหนอีกแบบว่ามาทำเป็นละครเวทีอะครับจากละคร
ก็
ครับ
ที่เคยดูก็มีเรื่องน้ำใสใจจริงค่ะที่เป็นละครเวทีแล้วก็อยากให้มาทำเป็นละครอีกครั้งหนึ่งแบบว่าน่าดูมากแล้วแบบโอ๊ยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออถ้าพูดสามคำอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับละครเวทีพูดแค่สามคำละครเวทีเรยา
สามคำสำหรับเรยาเหรอคะ เจ๋งเวอร์เวอร์ค่ะ
เจ๋งโอเวอร์นะครับวันนี้ขอบคุณน้องมิวมากที่มาเป็นเกียรติให้กับรายการเราครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝันครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับนักแสดงนี่ครับที่ตบเท้าร่วมพรมแดงกับละครเวทีเรยาเดอะมิวสิคัลครับพี่เชนเองครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้แต่งตัวหล่อเลยมาชมละครเวที
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับกับละครเวทีเรยาที่จะเกิดขึ้นที่เราจะได้ชมกันแล้ว
ก่อนอื่นก็ต้องติดตามชมเรยาตั้งแต่ภาคที่เป็นละครในที่เราชมกันทางโทรทัศน์นะครับ แล้วพอวันนี้มีละครเวทีเนี่ยเราก็อยากมาดูอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ต้องการเรียนรู้ประสบการณ์การแสดงเพิ่มขึ้น เราก็อยากจะรู้ว่าละครเวทีมันเป็นยังไง หลังจากที่เคยดูเรื่องอื่นมาแล้ว ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนรอคอย
ครับ
หลังจากที่ได้ติดตามทางละครมาแล้ว วันนี้เราเป็นละครเวทีใช่ไหมครับ
มันก็จะเป็นแบบอีกศาสตร์หนึ่งของละครนะ
ใช่ครับ
วันนี้มาแอบเชียร์ใครหรือมาให้กำลังใจนักแสดงคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
เอาจริงๆอะไม่เลย ผมแค่ชอบละครเวที แล้วก็เลยอยากที่จะมาดูมากกว่าครับ
เป็นคนที่ชอบละครเวทีอย่างนี้อยากมีอะไรแบบสามคำกับละครเวทีเรยามิวสิคัลไหมครับฝากสามคำ
สามคำเหรอครับ
กับละครเวทีเรื่องนี้ครับ
ชมสุดยอดครับ
ชมสุดยอดนะครับพี่เชนบอกว่าชมสุดยอดวันนี้ขอบคุณพี่เชนมากที่มาเป็นเกียรติรายการ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จริงๆก็อยากจะมาเชียร์ทั้งทีมงานแล้วก็เชียร์พี่ชมพู่ด้วยเลยเพราะว่าเป็นการเล่นละครเวทีของพี่เขาครั้งแรก
วันนี้แบบว่าแต่งชุดสวยๆมาเพื่อแบบพี่ชมพู่แล้วก็เป็นพิเศษเลยไหมครับกับชุดนี้
ค่ะก็เขาบอกว่าธีมเป็นกาล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่เป็นรอบ press ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะมาเชียร์แล้วก็มาให้เกียรติกับงาน เพราะว่าจัดที่โรงละครอัศราด้วยค่ะ
แล้ววันนี้ทำไมไม่ชวนพี่ตูนอะไรอย่างงี้มาชมด้วยอะไรอย่างงี้จะได้สนุกสนานมากขึ้นพี่ตูน
อะไรนะคะ <laughs> วันนี้มากับทีมพี่ๆผู้กำกับค่ะใช่พวกพี่โต้งอะไรเงี้ยแล้วก็
มา อ๋อ อ๋อครับ
ครูบิวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ที่มาจากบ้าน AF ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ถ้าพูดสามคำกับละครเวทีเรยาเดอะมิวสิคัลพี่ก็อยากจะฝากบอกอะไรกับทุกคนบ้างครับสามคำ
ค่ะ ก็ น่าดูมาก
โอ้โห
ควรจะชม
น่าดูมากควรจะชมอันนี้เห็นด้วยจริงๆนะ
<laughs> ควรจะชมอันนี้6 คำแล้ว <laughs> นะคะ
แกวันนี้ขอบคุณพี่ก้อยมากนะครับที่มาเป็นเกียรติให้กับรายการของเราครับขอบคุณครับ
ค่ะ โอเค
ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาดูรอบกาล่าละครเวทีเรยาเดอะมิวสิคัลรู้สึกไงบ้างครับกับละครเวทีเรื่องนี้ที่เขาเอาจากละครจากหน้าจอมาทำเป็นละครเวทีครับ
ครับ น่าสนใจมากครับ คือจากคอนเซ็ปต์ก็น่าสนใจแล้ว แล้ววันก่อนผมได้มีโอกาสดู เขาเรียกว่าเบื้องหลังการทำงาน แล้วก็วิธีการความคิดแล้วก็หลาย ๆ อย่างครับ ผมรู้สึกว่า เป็นอะไรที่น่าดูมากจริง
ถ้าพูดสามคำเกี่ยวกับละครเวทีเรยาเดอะมิวสิคัลอยากจะฝากบอกอะไรหรือว่าจะฝากบอกพี่ชมพู่หรือนักแสดงคนอื่นไหมครับ สามคำ
ๆจะดูแล้ว
จะดูแล้วอยากเข้าแล้วอะไรอย่างนี้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่โทนี่มากๆเลยนะครับที่มาเป็นเกียรติกับรายการของเราครับขอบคุณครับ
<laughs> ใช่อยากเข้าแล้ว ครับ
วันนี้ก็เรยา The Musical นะคะ ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่ชมค่ะ
ดี ครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่พี่ชมพู่แบบว่าจากหน้าจอแล้วก็มาเล่นละครเวทีที่ตัวเองเป็นครั้งแรกด้วย
รู้สึกดีใจแทนแล้วก็ภูมิใจในตัวเพื่อนมาก เพราะว่า ก็จากละครทีวีนะคะ
ครับ
ก็มีละครเวทีเป็นของตัวเองมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็เป็นอะไรที่การันตีความตอบรับของคนดูได้มากมายมหาศาลไม่งั้นจะไม่มีทางมี musical เป็นของตัวเองได้อะไรเงี้ยดีใจแทน
วันนี้พี่โม อยากจะเห็นฉากอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อยากเห็นทุกๆฉากคือโมเป็นคนชอบดูละครเวทีอยู่แล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่เคยดูแบบเพื่อนสนิทจริงๆเนี่ยเป็นคนเล่นละครเวทีก็อาจจะมีที่ผ่านมาอาจจะแบบติดตามของคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยแต่คราวนี้เป็นของพี่ชมก็อยากจะดูทุกๆซีนเลยค่ะค่ะ
ครับ อาจจะให้สามคำกับละครเวทีเรยาหรือมิวสิคัลอยากจะฝากบอกอะไรสามคำครับกับพี่ชมพู่หรือคนอื่นๆด้วยครับ
ก็ฝากบอกว่าละครเรื่องนี้มันแซ่บมากค่ะ
มันแซ่บมากนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โมมากครับที่มาเป็นเกียรติให้กับรายการเราครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางนี้เลยครับเชิญเลยครับผม เบื่อชีวิตเบื่อการเมืองเรื่องอะไรก็ไม่รู้เบื่อทีวีแสบแก้วหูไม่อยากดูไม่อยากฟัง เรามาบอกลาทิ้งไว้ข้างหลังเช็คอินอย่ารั้งรอเราเต็มโบยบิน ขอเชิญผ่านประตูสู่ฝันรักรอคุณอยู่ ทิ้งความเซ็งเบื่อให้อยู่ทางนี้เช็คอินเร็วรีบโหลดกระเป๋า See selection Passport please เช็คอินทันใจไม่มี delay ขอเชิญผ่านประตูสู่ฝันรักรอคุณอยู่ รักรอคุณอยู่ เร็วไปไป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  Paris.
คุณเรยาคะ มีจดหมายค่ะ จากคุณสินธร
ฟ้า
แม่ แม่มาทำอะไรที่นี่
แม่เพิ่งเสร็จงานเลยแวะมาเผื่อจะได้เจอฟ้าก่อนขึ้นเครื่อง แล้วก็ได้เจอจริงๆแม่ดีใจจังลูก
ฟ้าไม่ปกไม่ไปมาแล้วล่ะแม่ ฟ้าเปลี่ยนแผนละ
ทำไมล่ะลูก
ฟ้าเปลี่ยนใจ ขี้เกียจนั่งเรือบิน แม่มาก็ดีละ ฟ้ากำลังอยากเจอแม่อยู่พอดีฟ้ามีเรื่องสำคัญจะบอก
เรื่องอะไรฟ้า
แม่ ทำหน้าอย่างกับเจอผี ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรหรอก เรื่องดีด้วยซ้ำไป คือ ฟ้าลาออกจากสยามแอร์ละ ฟ้าไม่ทงไม่ทำมันละฟ้าเบื่อ
อะไรนะ ฟ้า ลูกชอบเป็นแอร์ไม่ใช่เหรอลูก แล้วแม่ก็เห็นฟ้าชอบงานที่นี่จะตาย เขาให้อะไรต่ออะไรฟ้าออกสารพัด จะลาออกทำไมล่ะลูก
ก็ ฟ้าไม่อยากดักดานอยู่ที่เก่า ทำที่เนี่ยก็แค่หาประสบการณ์ คนเราเกิดมามันก็ต้องมีพัฒนากันบ้างสิแม่ จะให้ฟ้าดักดานอยู่ที่เก่าอย่างที่แม่เป็นคนรับใช้ฝรั่งน่ะฟ้าไม่รับประทานหรอกนะ ฟ้ามีแต่ก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆ
แต่งานสมัยนี้มันหายากนะฟ้า ลูกลาออกแล้วจะไปทำอะไร
ก็ทำแบบเก่าแต่ว่าหาที่ใหม่ ที่ใหม่ของฟ้าดีกว่าเดิมตั้ง100 เท่าเป็นแอร์สายการบินฝรั่งโก้กว่าตั้งเยอะแยะ อยู่บริษัทไทยผู้โดยสารชั้นหนึ่งแต่ละคนอย่างเก่งก็แค่สส นักการเมืองข้าราชการหรือไม่ก็ลูกเมียกัปตัน บินฟรีกันทั้งนั้น
โทแม่ แม่ไม่ต้องห่วง ฟังฟ้าก่อน นี่คือหนทางใหม่ ที่ฟ้าเลือกเดิน แม่เคยสอนฟ้าว่าให้ทำตามที่ฝันใฝ่ ให้ฟังเสียงของหัวใจผิดตรงไหนที่จะทำให้ได้รัก จะรัก รักคือสายน้ำที่ไหลเชี่ยวไหลมุ่งทิศเดียวไม่ย้อนมา จะให้รักนำทางฉันดวงตาไม่นำพาระทมทุกใจ ไปกับรัก ให้รักนำทางไป แม่ ไม่ต้องเสียใจ ไม่ควรมาร้องไห้ นี่คือหนทางใหม่วันใหม่ที่สวยงาม จะทำตามใจที่ฝันใฝ่ท่องไปบนท้องฟ้าคราม จะเอื้อมเอาดาวที่งดงามเก็บเอาไว้ให้เป็นของเราแนบใจ เอาไว้ รักคือสายน้ำที่ไหลเชี่ยวไหลมุ่งทิศเดียวไม่ย้อนมา จะให้รักนำทางฉันดวงตาไม่ นำพาระทมทุกใจไปกับรัก ให้รักนำทางไป
ได้เวลาหยุดรำพันก้าวสู่วันอันสดใส แบงคอกแอร์พอร์ตไม่นานหรอกนะที่ใครทุกข์ต้องเหือดหายยังไม่ซ้ำก็แค่ผู้ชายยังไม่ตายต้องได้เจอ
รักรอเธออยู่ปล่อยใจบินสู่ฟ้า รักรอเธอเธอเธอก้าวไปก้าวไปไขว่คว้า กลัวทำไม ทางที่เดินไปไม่ย้อนกลับ
ไม่ย้อนกลับ
ทางที่เดินไปไม่ย้อนกลับ
มาเสียน้ำตา
ไปเถิดเรยาก้าวต่อไปมุ่งหน้าเดินไป อย่าไปกลัวใคร
อีกหนึ่งปีผ่านเลยไปอยู่ที่ไหนนั้นนางฟ้า
อย่าได้ถามหยุดเลยนะนั่นนางฟ้าสวยสดใส พ้นวันผ่านมาหมดความทุกข์แห่งเหือดหายและได้พบในสิ่งที่หัวใจตามหามาจนได้เจอ วันผ่านพ้นไปโอ้ความรักเรียกหา พ้นวันพ้นวันเวียนผ่านก้าวไปก้าวไปไขว่คว้า จะกลัวทำไม เรยา
อุ๊ย อุ๊ย ขอประทานโทษค่ะท่าน
ไม่เป็นไร ระวังหน่อย ก็แล้วกัน
ฟ้าเริ่มจากแนะนำตัวเองก่อนดีไหมคะ
เอาสิ
เรยาค่ะ ฟ้าชื่อเรยา นามสกุลวงเสวตชื่อเล่นฟ้า เจ้าตัวชอบให้เรียกชื่อเล่นมากกว่า ท่านเรียกฟ้าว่าฟ้านะคะ
ก็ได้
ท่านน่ารักจังเลยค่ะ ช่างเอาใจแบบนี้ฟ้ารักแย่ อุ๊ย อากาศบนเครื่องเย็นจังเลยนะคะ ท่านหนาวไหมคะ ฟ้าห่มผ้าให้นะคะ นะคะ อุ๊ย
ท่านคะ ขอโทษที่ต้องถามดิฉันเห็นยังไม่นอน มีอะไรให้คุณเคืองใจ เหตุใดถึงไม่พักผ่อน หากมีความทุกข์กังวลใดก็ให้ลืมเสียก่อน ดิฉันนี้เป็นนางฟ้า ที่ขอมากล่อมนอน
ขอบคุณ ที่ช่างห่วงใย คงเป็นเพราะความกังวล การงานพาให้สับสน ทั้งเงินทั้งคนวุ่นวาย แต่คืนนี้คงไม่มีเรื่องใดมาทำให้ทุกข์ได้ ก็สวรรค์ท่านส่งนางฟ้าสุดสวยมากล่อมใจ
ค่ำคืนฟากฟ้าสวยงาม
ที่งามคงเพราะมีเธอ
หากเพียงแค่เรานั้นจะปล่อยใจให้ฝัน ล่องลอยบนท้องฟ้า ดังเสกด้วยมนตราให้เวลาความสุขของเรา ยังยืนไม่จางไป ปล่อยใจให้ฝันไกลลงลอยไปบนฟ้า
ปล่อยทิ้งความทุกข์ที่สุมใจไม่นำพา
ปล่อยจินตนาการให้เมฆสวยตรงหน้าให้เป็นสวรรค์แค่สำหรับเธอและฉัน
แค่เธอและฉัน ได้เดินเคียง
ได้อิงแนบชิดเธอโอบฉัน สุขยามได้ชิดใกล้ กอดไว้ นะ ให้แน่นสิคะอย่าปล่อยให้ฉันอยู่เพียงเดียวได้
ถ้ามีเธอนั้นโลกคงเป็นดังสวรรค์
แค่เพียงมีเธอ
แค่เพียงมีเธอ
ความฝันคงสมใจ
รัก รัก ขอเพียงได้รักเธอเท่านั้น แค่เพียงชิดใกล้ แค่ได้เคียงใกล้
รักให้ไว้
จะมอบรักไว้ให้
หมดดวงใจ ให้เธอ
รัก รัก ขอเพียงได้รักเธอเท่านั้นแค่เพียงชิดใกล้ แค่ได้เคียงใกล้
รักให้ไว้
จะมอบรักไว้ให้หมดดวงใจ ให้เธอ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับรอบกาล่าดินเนอร์ละครเวทีเรยาเดอะมิวสิคัลนะครับโอ้โห สนุกสนานมากๆเลยทีเดียวนะครับ ชมพู่เขาก็เล่นได้ถึงพริกถึงขิงกันเลยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจละครเวทีแบบนี้ก็มารับชมกันได้นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้แอบเห็นหนุ่มน้อยเลยครับมาโอ้โห ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะลากันไปออฟต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับอย่างผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าโมโคเซ่ครับชุดเครื่องนอนกันไรฝุ่นลิเตเลและสุดท้ายอย่าลืมติดตามชมออฟฟี่ในช่วง PR พาเมาครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ